ครับ ก่อนจะวางมือเราซ้อมอย่างนี้ก่อนก็ได้ เนี่ยซ้อมซ้อมซ้อมแบบไม่เปิดเครื่องอะว่าแบบมือเราอยู่ชิดเกินไปไหมใกล้เกินไปไหมนะ แล้วตอนที่เราจะต่อเส้นนะผมเราก็ต้องทำแบบเครื่องบินค่อยๆลง นะผมเครื่องบินค่อยๆลงแต่เราจะเริ่มจาก ครับเส้นมันก็จะไม่โล้นเห็นไหมมันก็จะไม่แบบว่าขาดด้วนไปเลยนะมันจะค่อยๆจางนะผม มันก็จะค่อยๆจางทีเนี้ยพอเราต่อก็เหมือนเดิมเส้นต่อไปเป็นสามเหลี่ยมนะครับอันนี้ อ่าก็จะมีรอยต่อเหมือนด้านบนนะครับผมแต่อันนี้จะ เราจะได้ลองแบบลากยาวหน่อย แล้วถ้าเราแบบได้ประสบการณ์จากเส้นเมื่อกี้เราลอง นะเราลองไปแบบไม่ต่อดูนะครับผม ไปถึงแล้วไม่ยกแล้วไปต่อเลยแล้วไม่ยกแล้วไปต่อเลยนะครับผม ก็เป็นหนึ่งเหตุผลด้วยนะที่ทำให้เส้นไม่อิ่มเส้นติดไม่แน่นนะเพราะว่ามันมีสิ่งสกปรกติดอยู่ที่ปลายเข็มนะผมแนะนำให้ทำเนี่ยทำทำทำขั้นตอนเนี้ย ต่อไปอีกสัก สามถึงห้าครั้งนะครับผมหรือถ้ามากกว่านั้นได้มีความอดทนพอก็ยินดีด้วยครับว่า มันจะประสบความสำเร็จได้ไวแน่ๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบมาขึ้นรูปใหม่นะผมเนี่ยทำสิ่งที่เราคิดว่าเนี่ยยังทำไม่ดี